จิ๊บค่ะ
กี่เดือนแล้วคะ
ข่าวดีข่าวดีค่ะพี่จิ๊บ
ค่ะก็เป็นข่าวดีค่ะที่ก็
อ่า
บอกเลยว่าปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยก็ซุ่มค่ะซุ่มแบบซุ่มแบบทำอ่า
อืม
easy อะไรอย่างเงี้ยค่ะฝากไข่ไปตั้งสามรอบทำมาเพื่อแบบตอนแรกตั้งใจว่าแบบเออแบบอยากได้น้องเขาเพราะว่าพอเริ่มแบบใช้ชีวิตคู่กับสามีก็อยากมี baby อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ปรากฏว่าเขามาแล้วแต่เขาไม่ได้มาด้วยวิแบบวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เราตั้งใจเอาไว้เขามาแบบธรรมชาติด้วย
อืม เอามา มาเองค่ะอ่า
ใช่ ใช่เพราะว่า ตอนแรกเหมือนกับว่าจิ๊บเอ่อตอนแรกเลยเนี่ยจิ๊บก็ฝัง baby ไปรอบนึงแล้วปรากฏว่าเขาหลุด พอเขาหลุดแล้วก็เลยกะว่าเออปล่อยใจจอยๆชิลๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเตรียมฝังใหม่
ค่ะ
แต่พอจะฝังใหม่ปุ๊บไปตรวจคุณหมอก็บอกว่าเนี่ยไม่ต้องฝังแล้วเขามาธรรมชาติแล้วมาเองอะไรเงี้ยก็เลยเป็นเรื่องราวแบบโอ๊ยเซอร์ไพรส์เราเหนื่อยทำไมปีที่แล้วทั้งปีไม่รับงานในวงการถ้ารู้ว่าเขาจะมาง่ายมาธรรมดามาโดยธรรมชาติแบบนี้เราก็ไม่เหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เขามาแล้ว
หมดค่าใช้จ่ายไปเยอะไหมครับที่ทำไป
ก็หนักอยู่ค่ะแต่ว่า <laughs> ก็ตอนแรกก็สู้มากๆตอนแรกก็คิดว่าแบบด้วยวัยเราอายุเท่านี้เนาะเราก็ไม่ได้คิดว่า แบบมาแบบธรรมชาติมันจะง่ายแบบนี้อะไรเงี้ยพอเขามาแบบแบบนี้เราก็รู้สึกแบบโอ้เซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยค่ะดีใจ
อืมแล้ว เล่าวินาทีที่ที่รู้หน่อยครับว่าแบบมันดีใจขนาดไหน
คือวันนั้นที่รู้เนี่ยเป็นเพราะว่าไปหาคุณหมอเพราะว่าเตรียมจะฝัง
อืม
อีกรอบนึงหลังจากที่หลุดไปพอจะฝังก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไปแบบตัวเปล่าๆชิวๆพอไปถึงคุณหมอบอกว่า ตรวจเลือดเสร็จคุณหมอบอกเออเนี่ยไม่ต้องฝังแล้วนะจิ๊บก็งงว่าอ้าวทำไมผิดปกติหรือว่ารอบนี้แบบฝังไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะคุณหมอก็บอกว่าเนี่ย
มา
มาธรรมชาติแล้วน้องเขามาแล้วเราก็ตกใจงงว่าแบบฮะ จริงเหรอแบบจริงดิอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอบอกใช่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบโอ้เป็น
อืม
moment ที่แบบตื่นเต้นแล้วก็ happy มากๆค่ะใช่
อืม
ตอนนี้เหรอคะประมาณสี่เดือนแล้วค่ะใช่
จำได้ไหมคะว่าเอ๊ะต้นเหตุของการเกิดน้องนี่ตั้งแต่ทริปไหนอะไรไงพี่จิ๊บ
คือ
ประมาณคาดการณ์คาดการณ์ว่าแบบเอ๊ะความที่เราปล่อยชิลอะไรอย่างเงี้ย
คาดการณ์ว่าทริปไหน
ตอนช่วงเราปล่อยชิลใช่เพราะว่า
อยู่ๆก็มา ปลายปีที่แล้ว
คือ ต้องเล่าก่อนว่าปีที่แล้วทั้งปีอ่ะจริงๆจิ๊บไม่รับงานเลยจิ๊บเครียดมากจิ๊บต้องแบบ
เครียดตั้งแต่นั้น ค่ะ เตรียมตัวอืม
จิ๊บต้องเตรียมตัวคือฝากไข่มันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วปีที่แล้วปีหนึ่งจิ๊บภายในปีเดียวจิ๊บฝากไปสามรอบอ่ะคือทำ
ค่ะ ค่ะ
easy แบบฝากไปสามรอบแล้วจิ๊บก็เครียดมาก
เครียดอืม
คือความสนุกที่เราเคยเป็นสายปาร์ตี้เราก็งดทุกอย่างเราก็ตึงตึงแบบนอนตรงเวลากินวิตามินโดบยาจีนทุกทำทุกอย่างเพื่อแบบ
หายหมดเลยค่ะ อืม อืม ให้มา
ตั้งใจมากๆแล้วมันเครียดแล้วพอแบบฝังแล้วหลุดเราก็คือแบบเหมือนกับปลดล็อกว่า
ปรากฏว่าไม่มา ค่ะ
เออชิลไปเลยดีกว่ามัน hurt สุดๆไปเลยอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เราก็เลยแบบปล่อยใจจอยปล่อยใจชิลพอปล่อยชิลเดือนเดียวเท่านั้น
เออ มาเลย
เขาก็มาเลย
อันนี้คือเราตั้งใจให้คลอดปีมังกรใช่ไหมเราถึงว่าปีที่แล้วเราถึงได้พยายามเต็มที่
เออ
คือ คือด้วยวัยดีกว่า คือเราไม่ได้ตั้งใจให้เขาเกิดต้องปีมังกรอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าคือเราแค่ด้วยอายุจิ๊บด้วยพอลองคำนวณแล้ว
อืม อื
<laughs> มันมันก็
ม มากไปกว่านี้ไม่น่าจะไหวอย่างเงี้ยเหรอเออ
มันน่าจะท้องแบบอายุแบบเยอะมากๆไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบด้วยคำนวณอายุแล้วก็หลายอย่างที่มันถูกบีบเข้ามาว่าให้มันต้องเร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่ แต่ว่าก็เซอร์ไพรส์ว่าแบบเฮ้ยธรรมชาติก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็
เห็นบอก
อืม
ดีใจ
คุณสามีเปย์มาก ภรรยาอยากได้อะไรทองนี้คือแบบได้หมด
ก็ คือเขาก็ เขาก็เรียกได้ว่าอะไรดีอะคือจิ๊บโชคดีดีกว่า
เออ
<laughs> คุณสามีก็รักค่ะ ก็คือตื่นเต้นเหมือนกันเลยว่าแบบเอ้ยแบบมาแล้วแบบ baby อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อารมณ์สวิงไหมฮะ
อารมณ์สุด
อืมเป็นธรรมดา
เรียก อ่า
แต่จิ๊บว่าตอนจิ๊บท้องอ่ะน้อยกว่าตอนที่จิ๊บฝากไข่จิ๊บว่าฝากไข่สำหรับตัวจิ๊บนะจิ๊บว่ามันโหดสุดๆหรือว่าเพราะตอนท้องจิ๊บแบบน้องเข้ามาธรรมชาติด้วยก็ไม่รู้ก็เลยแบบมันไม่ต้องเหนื่อยอะไรมากไม่ต้องระวังอะไรมากแต่ว่าตอนฝากไข่ตอนนั้นมันเป็นอะไรที่ทรมานกว่าเยอะเลย
อืม
มีแพ้ท้องมีอะไรแบบนี้ไหมคะสามีแพ้ท้องให้หรือเปล่า
ไม่มี คืออยากแพ้มากเลย เพราะว่าตอนนี้มันมีปัญหาว่าจิ๊บอะดูไม่ใช่คนท้องดูเป็นคนอ้วน
เฮ้ย
<laughs> พี่ๆไม่เจอจิ๊บมานานพี่ๆยังงงเลยว่านี่จิ๊บนี่จิ๊บจริงๆหรือเปล่าอย่างเงี้ยจิ๊บก็สงสัยเหมือนกันคือ
เออ
อยากแพ้ท้องเหมือนกันจะได้น้ำหนักลงแต่บังเอิญลูกรักไปหน่อยอะค่ะลูกรักลูกก็เลยไม่ให้แม่แพ้อะไรเลยแบบ
ก็เลย ลูกก็เลยกินอย่างเดียว
แข็งแรงมากค่ะสู้หมดหิวอย่างเดียวค่ะที่เกิดขึ้นหิวแล้วนอนค่ะ
เออ
อืมชีวิตเปลี่ยนไหมคะพอแบบมีอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ตอนนี้จิ๊บยังไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่เพราะว่ามันยังแบบเหมือนกับว่าเป็นแบบใหม่ๆต้นๆเนาะมันก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ก็ยังงงๆโชคดีมากๆเลยว่าจิ๊บมี
ต้น อืม
เขาเรียกได้ว่าเพื่อนที่มีประสบการณ์อย่างเกลอย่างเงี้ยเกลก็คือท้องพร้อมกันกับจิ๊บรอบนี้คือเวลาที่ท้องแบบเราไล่เลี่ยกันอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราเหมือนมีเพื่อนร่วมเดินทางครั้งนี้ไปกับเราแบบจริงๆแบบอ่ะเธอกี่เดือนอ๋อโอเคเธอเท่านี้เดือนฉันก็ประมาณเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยโอเคเราจับมือกันไว้เธอฝากตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องไปหาคุณหมอแล้วนะเธอนัดยางเธออะไรอย่างมันก็เหมือนมีแบบ
อืม อ่า อ่า มีที่ปรึกษา
มีที่ปรึกษามีเกลกับพี่แมนคอยแบบจูงมือจิ๊บไปทำนู่นทำนี่ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แอบถามนิดนึงพี่จิ๊บตอนอารมณ์สวิงเงี้ยคุณสามีเขาดูแล support ยังไงคะตอนสวิงแบบว่าอารมณ์คุณแม่อะไรเงี้ย
เขาก็ตามใจค่ะ เขาก็คือทำทุกอย่างที่ให้เรา happy ที่สุดไม่ว่าเราจะ
อ่า
เราจะ happy อะไรเขาก็จะอ่ะได้เลยเธออยากได้อะไรเธอเธอทำตามสบายเธอเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
อย่าง
ค่ะ
เป็นสายยอม
ตรุษจีนก็อย่างตรุษจีนก็ให้ของชิ้นใหญ่เลย
เออ
ไม่รู้ได้ไง
ตัด
<laughs> ฝั่งนี้บอกมา
ตรุษจีนก็ใช่ก็มีแต่เอียให้
เออ เอ
<laughs> อ่า
ค่ะใช
อมูลค่าเท่าไหร่คะพี่จิ๊บค่ะเออ
่ โอ
มูลค่าฉ่ำใจเราไหมคะ
้ ก็เป็นอะไรที่เราเล็งเอาไว้แล้วเราชอบเขาก็แบบเออให้ให้เป็นแบบของขวัญตรุษจีนแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นแบบเออเราเหนื่อยมาทั้งปีแล้วเราก็ทำมาแบบทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบสู้อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างเขาก็เห็นแหละเขาก็แบบเออแบบเหมือนกับ
อ่า อ่า
อืมให้เรามีความสุข
ซึ่งมันก็คืออันนี้เหรอคะที่ใส่มาเหรอคะ
โอ้
อ๋อแล้ว <laughs> เออ
<laughs> ปิดไม่ได้แล้ว
เออ
ใช่ใช่
อ๋อเป็นสร้อย่ข้อมือเพชร
ใช ใช่
อืม
เขาก็ให้มาค่ะ
แสบตามาก
เออแสบตามาก
แสบตามากอันนี้เลือกอันนี้เลือก
เอ
<laughs>
เองหรือว่าเขาเป็นคนเลือกมาให้เราคะ
อ เออ
เราจริงๆเราชอบอยู่แล้วแต่คือเราก็แบบเออเหมือนกับว่าเออไม่เป็นความจำเป็นต้องมีหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเหมือนกับตรุษจีนพอดีเขาก็เลยแบบเออก็เป็นของขวัญตรุษจีนให้กับ
อืม ก็ ค่ะ โอเค
คุณแม่แล้วโชคดีว่าแบบเหมือนกับว่าแบบมีเบบีอยู่ด้วยก็เลยบอกว่าเออเนี่ยก็เป็นของขวัญให้ด้วย
สองเนต เขาเขาให้มากี่เส้นคะใช่หลายเส้นเขาให้กี่เส้นกี่กี่อัน
ค่ะ เขาให้เส้นเดียวค่ะที่เหลือคือเติมค่ะ
โอเค เพราะว่าให้ปุ๊บแม่คืออารมณ์ดีเลย
ใช่ให้ปู happy เลย
อันนี้รู้เพศแล้วใช่ไหมเอ่ย
เออ
ค่ะ
รู้เพศแล้วเนอะ
รู้เพศ
รู้แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเปิดประมูลกันนะคะ
ค่ะ
อ่
หลอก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 
ชื่อชื่อ
า
เออ
หลอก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 
ชื่อชื่อมียังครับชื่อ
ชื่อชื่อเนี่ยคือ
ทะเลาะกันยัง
คือชื่อเนี่ยคือ
ขอเพศก่อน
เพศเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกค่ะแต่ว่าเออใช่เพราะว่ามีมีประมูลหลายแก๊งอยู่
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวอาจจะ บอกเอง อ๋
อ๋อ
ค่ะเดี๋ยวใช่
อโอเค
ขอเวลานิดนึงค่ะ
ถูกแผน
แต่
เพื่อนเพื่อนลงเดิมพันกันเอาไว้เยอะมันมีมันมีเดิมพันกันนิดหน่อย
อ๋อไม่แต่อย่างเรื่องชื่ออย่างเงี้ยเขาแบบจะมีทะเลาะกันแบบสามีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะคือสามีจิ๊บตามใจจิ๊บมากๆ
โอ้โห
<laughs> คือโชคดีมากว่าจิ๊บจะให้ชื่ออะไรก็ตามนั้นเลยคือเขาแบบเหมือนกับเขาให้อิสระเลยในการที่จะแบบโอเคอยากชื่อนี้ก็ชื่อนี้อยากจะอะไรอย่างเงี้ยก็คือตามนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่
ฝั่ง
ค่ะ
า
ฝั่งพี่แมนตั้งไหมคะชื่อ
ชื่อแต่นี่ไม่ได้ชื่อทาง่การนะชื่อที่
ใช
เออ
จิ๊บเรียกตอนนี้ไม่ใช่เรียกเรียกชื่อชื่อทางการเป็นชื่อ
ชื่อเล่น
ค่ะ
ที่ให้รู้ว่ามีเขาอยู่
อ่
อ๋อ
ใช่เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับจิ๊บก็ถ้าไม่มีชื่อจิ๊บก็จะบางทีจิ๊บก็ไม่รู้ตัวว่าแบบ
า
จะเรียก
จิ๊บคือคนท้องใช่หรือว่าแบบ
จะเรียกว่าอะไร
แล้วเรียกเรียกว่าอะไรคะจริง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่บอก
ประกาศเมื่อไหร่ประ
<laughs> บอกปุ๊บรู้เพศปั๊บเธอไม่ได้
ประกาศเมื่อไหร่ประกาศเมื่อไหร่ประกาศเมื่อไหร่
เดี๋ยวเธอรอ
จะประกาศเมื่อไหร่
เดี๋ยวรอให้เคลียร์กับที่แก๊งประมูลก่อน
อ๋
ๆอ่
แก๊งแก๊งลง
อ๋อ
อ
า
เดิมพันก่อนเดี๋ยวเคลียร์แก๊งลงเดิมพันแล้วเดี๋ยว
แกงข้อมู
ค่ะ
เดี๋ยวเจอพี่ๆนักข่าวเดี๋ยวจะอัปเดตชื่อให้ฟังอีกทีนะ
จ้า
แต่มันตรงใจไหมคะพี่จิ๊บเพศเนี่ยตรงใจกับ
คะ
ตรงใจที่เราอยาก
ป๊าป๊ามาม่าอยากได้ไหมเออ
คือเขามาธรรมชาติคืออะไรก็ได้ค่ะใช่
อ๋อ
ค่ะพี่จี๊บตอนที่เราแบบว่าเป็นวัยรุ่นยังไม่มีใครตอนนั้นชีวิตแบบเออค่อนข้างแบบเป็นเลือดจางนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอย่างตอนนี้คือเป็นเลือดจางคือหายไปแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้
เลือดจางเหรอ
ใช่ในช่วงที่ออกแบบลดความอ้วนในช่วงนั้นนะคะ
ใช่คือตอนเนี้ยคือโรคต่างๆที่เคยเป็นอะ
อืม
ไม่เป็นแล้วเพราะว่า กินเยอะขึ้นเยอะมากแล้วก็แล้วก็คือตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่าจิ๊บต้องตรวจสุขภาพแบบไหนจะตรวจวิตามินไหนจะต้องตรวจกินโดปกินอะไรอย่างเงี้ยคือเยอะมากปีหนึ่งที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงในตัวจิ๊บอะเยอะมากไหนจะเรื่องของการนอนการรักษาสุขภาพการกินทุกอย่างคือแบบคือคุณสามีเขามีความเป็นระเบียบวินัยแล้วเขาก็มีความแบบใส่ใจสุขภาพเรื่องนี้อยู่สูงมากเขาก็
อืม อืม อืม
เขาก็สนับสนุนแล้วเขาก็ support ให้เรา
อืม
เดินไปด้วยกันแบบนั้นด้วยค่ะ
ค่ะ
อืม
พอหลังจากนี้วิถีชีวิตการเป็นอยู่ต้องแบบ ซีเรียสขึ้นไหมคะพอแบบจะมีลูกแล้ว
ใช่ ก็ซีเรียสซีเรียสขึ้นเยอะเลยค่ะเดี๋ยวนี้ก็นอนเป็นเวลาแบบนอนสี่ทุ่มอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแล้วก็กินอะไรอย่างเงี้ยอาหารที่แบบ healthy มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ
งานในวงการก็คือไม่หยุด
เออ
รับรับรับยังรับอยู่
<laughs>
นี่คิดถึงการเจอสังคมมาก
เออ
คือปีที่แล้วอะคือแบบจริงๆอยากทำงานแต่ว่าสภาพ
ไม่รับเลย
สติสตางค์และจิตใจมันไม่พร้อมจ้ริงๆเพราะว่า
อ๋อไม่ได
มันก็คือการกระตุ้นฮอร์โมนเนาะฝากไข่มันสวิงมากอันนั้นหนักมากจริงๆก็ไม่พร้อมทำงานแต่ว่าตอนนี้ก็คือต่อให้มี
อื ม
baby หรืออะไรก็ยังรับได้ยังรักในวงการบันเทิงรักการเจอผู้คน
ก็รับได้ ยังไงคะ เออ
อันนี้
อยากเจอสังคมค่ะ
เออ อันนี้เรียกว่างานแรกในรอบ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเลยเหรอโอ
หนึ่งปีเลย้
ใช่ใช
ก็คือหลังจากนี้เออ
ถ้าสมมุ่ติว่าแบบคลอดออกมาแล้วเนี่ยจะเลี้ยงเองหรือว่าจะแบบจ้างให้คนมาเลี้ยงเพื่อรับงานครับพี่จิ๊บ
จิ๊บก็คงจะทำทั้งสองอย่างไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะใช่
อ่า
balance เนาะ
balance ใช่เพราะว่าชีวิตต้องการเจอผู้คน คิดถึงทุกคนนะคะคิดถึงพี่ๆทุกคนคิดถึงแบบเออคิดถึงอะอยากแบบนั่งเจอเมาท์มอยคุยกันนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อีเวนต์พิธีกรได้อยู่
อืม
อืมยังทำงานยังเป็นพิธีกรได้อยู่เหมือนเดิมค่ะใช่คิดถึงแสงสีเสียงค่ะ
โอเคไหม
โอเค
ค่ะ
โอ
โอเค
ขอบคุณ
เคขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่
พี่จิ๊บ
นะคะพี่จิ๊บ
พี่จี๊บขอขอหนึ่ง
ะ